กินกับโกวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบธานี ร้านนี้มีตำนานมากว่า ห้าสิบ ปีอยู่แถวแถวซอยอารีนี่เองครับ ผมเข้ามาภายในร้านสิ่งแรกที่สะดุดตาไม่ว่าจะเป็นหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูแดงแม้กระโจเส้นบะหมี่เลี้ยงลายเต็มหน้าร้านไปหมดเลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงทางร้านเขามีตัวกระดาษให้จดเมนูง่ายๆ ว่ากันด้วยเมนูแรกดีกว่าครับ เอานี้ก็เรียกว่าหมูแดงหมูกรอบในราคา เจ็ดสิบ บาท ทุกท่านครับบอกกันตามตรงเลยนะครับคำแรกก็ถือว่าอร่อยมากๆนะตัวหมูแดงเขาใช้สันคอหมู แล้วย่างด้วยตัวเตาถ่านมันจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ส่วนจานนี้เขาเรียกว่าบะหมี่เหลืองแห้งในราคา เจ็ดสิบ บาทครับ ทางร้านเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวน้ำซุปนะฮะจากเท่าที่ลองกินแล้วนะครับ เส้นบะหมี่ไข่เขาหอมมากและแอบนิดนึงตัวหมูสับมันมีความหวานอร่อยดีกว่า ส่วนตัวลูกชิ้นปลาตัวเกี๊ยวตัวเครื่องที่เขาใส่มาให้ผมถือว่าทำมาได้ดีเลยครับ เออหรือบอกไปอีกอย่างนะครับข้าวหมูแดงหมูกรอบของทางร้านเขาไม่มีน้ำซุปมาให้นะครับ แม้กระทั่งคุณจะขอแยกถ้วยตัวน้ำราดเขาก็ไม่ทำให้นะครับเขาบอกว่าต้องราดไปเลย หรืออาจจะราดตรงข้างจานก็ได้นะครับ อันนี้แอบอ่านจากตรงป้ายที่เขาติดตรงข้างร้าน ให้ข้อมูลทางร้านนะครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าและปิดเป็นเวลาตอนสี่โมงเย็นแอบกระซิบบอกนะครับ ใครที่มากินร้านเขารับเฉพาะเงินสดเท่านั้นวันนี้กินกับโกไปก่อน